ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นชั่วโมงแรกเนาะของภาคเรียนที่สอง คุณครูน้ำทิพย์เพ็งกลางก็รับหน้าที่มอบหมายในการสอนวิชาสังคมเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของความหมายแล้วก็ประเภทของทรัพยากรนะคะ เมื่อพูดถึงทรัพยากรนักเรียนอาจจะคุ้นเคยบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าในรายวิชาวิทยาศาสตร์ก็ได้พูดถึงเรื่องของทรัพยากรแน่นอนนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน ไม่มากก็น้อยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบก่อนว่าจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ มันมีอะไรบ้างในเรื่องของ อ่าวิชาสังคมนะคะ ข้อหนึ่งเลย นักเรียนสามารถอธิบายความหมายแล้วก็ประเภทของทรัพยากรได้ ข้อสองนะคะ นักเรียนสามารถวิเคราะห์ประเภทของทรัพยากรได้ และก็ข้อสาม นักเรียนเห็นความสำคัญของทรัพยากรนะคะ ก่อนอื่นเรามา ลองตอบคุณครูก่อนสิว่า นักเรียนลองยกตัวอย่างสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของนักเรียนว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ นักเรียนลองอยู่บ้านใช่ไหมนักเรียนอยู่บ้าน ลองยกตัวอย่างมาสิ อ่า บอกกับคุณพ่อ บอกกับคุณแม่ หรือบอกกับใครก็ได้ หรือบอกกับตัวเองก็ได้ว่าในรอบรอบตัวเราน่ะมันมีอะไรบ้าง อย่างเช่นนะ ถ้าคุณครูเป็นนักเรียน คุณครูจะบอกว่า อ๋อ ตอนนี้เหรอคะ สิ่งที่อยู่รอบตัวของหนูนะคะ รอบตัวของคุณครูนะคะ ก็มีอะไรบ้างล่ะ มีกระเป๋า มีนี่เมาส์นะ มีอะไรอีก มีหน้ากากอนาหน้ากากอนามัยเรียกว่าแมสใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีก นี่ มีสำหรับสายชาร์จ โน้ตบุ๊กนะคะ มีอะไรอีกคะรอบตัวเรา มีต้นไม้ด้วย มีหน้าต่าง มีพัดลมนะคะ อ่ะนักเรียนลองบอกอย่างที่คุณครูบอกสิคะว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเรามีอะไรบ้าง นี่คุณครูยกตัวอย่างให้แล้วนะคะ อ่า ต่อไป นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ยกตัวอย่างนะคะ เช่น รถไถ รถไถนา อะไรรู้จักไหม เคยเห็นไหมคะ ค้อน เออ ค้อนมีไว้ทำไมเอ่ย ตอกตะปูใช่ไหม มีอะไรอีก มีดิน อ่า เคยเห็นไหมดิน เคยเล่นดินไหม เชื่อว่านักเรียนทุกคนต้องเคยเล่นดินแน่ๆ มีอะไรอีก มีเส้นด้าย มีแม่น้ำ แล้วก็มีจักรเย็บผ้า มีต้นไม้ แล้วก็มีก้อนหิน อ่า นี่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ อ่า สิ่งที่คุณครูยกตัวอย่าง สิ่งแวดล้อม อ่า ทรัพยากรที่คุณครูยกตัวอย่าง ถ้า ถ้าสมมุติคุณครูให้นักเรียนแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ โดยแบ่งออกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ กับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนคิดว่านักเรียนจะแบ่ง ทรัพยากรเหล่านี้ อ่าเป็นประเภทไหนบ้างนะคะรถไถนาจะอยู่ซีกไหนเอ่ยตามธรรมชาติไหมหรืออยู่ในสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค้อน อยู่ทางด้านไหนคะด้านธรรมชาติหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นดิน จะอยู่ซีกไหนคะ ตามธรรมชาติหรือที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วเส้นด้ายล่ะอยู่ทางด้านไหนเอ่ย เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือที่มนุษย์สร้างขึ้นแม่น้ำนักเรียนลองจำแนกดูสิคะ จักรเย็บผ้า ลองแยกดู ต้นไม้ ลองแยกดูนะคะ ก้อนหินอ่ะให้เวลาหนึ่งนาทีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะหนึ่งนาทีผ่านไปไวอย่างโกหกมาแล้วอ้าวเฉลยเลยแล้วกันนะคะถูกไหมเอ่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรบ้างมีดินมีแม่น้ำมีต้นไม้มีก้อนหิน นักเรียนถูกไหมคะที่นักเรียนลองคิดไว้ ส่วนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมีรถไถนามีค้อนมีเส้นด้ายแล้วก็มีจักรเย็บผ้าถูกไหมคะ เชื่อว่านักเรียนน่าจะ พิจารณาน่าจะแยกถูกต้องนะคะถ้าถูกต้องคุณครูขอตบมือให้เลยใครผิดก็ไม่เป็นไร ดังนั้นทรัพยากรก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะจะบอกให้ ซึ่ง <coughs> ทรัพยากรเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะคะมีอะไรบ้างล่ะสองประเภทที่คุณครูพูดถึงก็คือหนึ่งทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับสองทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อ้าวและอะไรบ้างล่ะที่เป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็มีแม่น้ำนะคะซึ่งตอนนี้หลายบ้านหลายนักเรียนหลายคนเลย รู้จักแม่น้ำมากขึ้นเลยเพราะว่ามันเข้ามาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะหิน นะคะหิน ดวงอาทิตย์อ่ะอันนี้ทุกคนรู้จักเพราะเราทุกคนมีดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็มีดินแล้วก็มีป่าไม้สิ่งเหล่านี้นะคะทั้งหกชนิดนี้คือทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สำหรับทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างคะมีพลาสติกอันนี้เราก็รู้จักเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ นักเรียน อยู่กับนักเรียนใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนอย่างเช่นขวดน้ำอย่างเงี้ยเลยก็ต้องดื่มน้ำใช่ไหมบางหลายบ้านก็ซื้อน้ำดื่มก็จะบรรจุภัณฑ์อยู่ในขวด อันนี้ก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์พวกเครื่องน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำอาสบู่เหลวอะไรก็จะรู้จัก ปูนซีเมนต์นี่เขาไว้ทำไมล่ะสร้างบ้านสร้างถนนนะเทคอนกรีตเทรั้วนะคะอันนี้คือทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอีกนะคะมีผ้าอันนี้คือทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็เส้นด้ายอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ดังนั้น ทรัพยากรมันมีความสำคัญอย่างไรก็คือเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นสามารถนำมาผลิตเป็นสินค้านะคะหรือใช้เป็นแหล่งผลิตสินค้าได้อันนี้คือความสำคัญของทรัพยากร เช่นอะไรบ้างล่ะคะเช่นไม้นำมาสร้างบ้านเรือนนะคะนี่ไม้นำมาสร้างบ้านเรือนไม้ถือว่าเป็นทรัพยากรอ่า ที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเราก็เอามาสร้างบ้าน นอกจากสร้างบ้านสร้างอะไรเอ่ยอ่ามีโต๊ะนะโต๊ะโต๊ะเก้าอี้ก็มีหลายประเภทหลายรูปแบบนะคะนี่ก็ นำไม้ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติมาผลิตมาสร้างเป็นสินค้าให้เราได้ใช้ ดินเอามาผลิตเป็นเครื่องปั้นที่เราเรียกว่าเครื่องปั้นดินเผาอันนี้ก็จะเป็นกระถางนี่ก็จะเป็นโอ่งนะคะเป็นเครื่องปั้นดินเผาก็ผลิตมาเป็นเอาทรัพยากร มาผลิตเป็นสินค้านะคะ เถาวัลย์ เถาวัลย์ก็คือเป็นพืชชนิดหนึ่งก็พืชถือว่าเป็นทรัพยากรที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็นำมาผลิตเป็นของใช้เช่นกระเช้าผลไม้นี่ภาพกลางนะคะเป็นกระเช้าผลไม้เอาไว้ใส่ผลไม้หรืออาจจะเอาไว้ ใส่ ของใช้หรือเป็นอาหารที่เราเอาไว้มอบกันในวันสำคัญเช่นวันปีใหม่วันเกิดหรืออาจจะไปเยี่ยมไข้ผู้ป่วยก็ได้ อันนี้ก็เป็นจะมาเป็นเป็นตะกร้าก็ได้นะเป็นตะกร้าเอาไว้สำหรับใส่สิ่งของ พลาสติกมาพลาสติกก็นำมาผลิตเป็นเก้าอี้เป็นแก้วน้ำเป็นขวดน้ำพลาสติกก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นก็นำมาเป็น ผลิตมาเป็นแก้วเป็นเก้าอี้เป็นขวดน้ำนะคะ นอกจากนั้นพลาสติกก็สามารถเอานาเอามาเอามาผลิตเป็นข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านภายในครัวเรือนภายในบ้านนะคะเช่นกะละมัง กล่องถังไอกระติกน้ำนะคะ แก้วน้ำด้วยอันนี้ที่ตัก ตักขยะนะคะอันนี้ใส่สำหรับใส่ แปรงสีฟันยาสีฟัน นะคะนี่ก็ทำมาจากพลาสติกนั่นเอง ผ้านำมาเป็นผลิตเป็นเสื้อเป็นกางเกงนะคะผ้าก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ผลิตมานำมาผลิตเป็นสินค้าให้ ให้เรานะคะได้เอาไว้ใช้สวมใส่ ทรัพยากรเป็นสิ่งต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเกิดจากการนำทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาผลิตเป็นสินค้านะคะดังนั้นดังนั้นเราเนี่ยก็ต้องเห็นคุณค่าแล้วก็ใช้ทรัพยากรเหล่านั้นน่ะ ให้มีคุณค่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะไม่ใช่เบื่อแล้วก็ทิ้งอันนั้นถือว่าเป็นการทำลายทรัพยากรโดยสิ้นเชิง อ่าในคุณครูจะสรุปให้ฟังนะคะ ทรัพยากรคือสิ่งต่างๆที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งทรัพยากรอย่างที่บอกไว้แล้วว่ามีสองประเภทคือทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ กับทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็สามารถนำมาใช้เป็นวัตถุในการผลิตในการสร้างบ้านเก้าอี้โต๊ะต่างๆ ส่วนมนุษย์สร้างขึ้นก็เอามาผลิตเป็นสินค้าเป็นอะไรบ้างเป็นเช่นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้า แล้วก็เป็น ข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้ภายในบ้านนะคะ เอาละค่ะ จากที่เราเรียนมานะคะ เราก็ เรียนมาสองเรื่องใช่ไหมทรัพยากรธรรมชาติกับทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น ดังนั้นงานที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนักเรียนลองสำรวจทรัพยากรที่อยู่ในในบ้านหรือในโรงเรียนก็ได้นะคะ แล้ววาดภาพพร้อมเขียนรายละเอียดให้ถูกต้อง ออกจะดูยากหน่อยใช่ไหมเมื่อพูดประมาณนี้ แต่คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ลองทำดูนะ เป็นตัวอย่างนะคะ ไม่ได้ให้ลอก ส่วนใหญ่นักเรียนมักจะลอก เอาตามแบบครูเป๊ะเลย ตามได้แต่ไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะคะ อันดับแรกเลย เป็นนักเรียนทำงานส่งคุณครูก็ต้องเขียนวันที่นะคะ คุณครูเขียนเป็นวันจันทร์ แต่นักเรียนมีเรียนวันไหน นักเรียนก็ต้องเขียนวันที่ของวันที่นักเรียนเรียนนะคะ ไม่ใช่วันจันทร์ทั้งหมดห้าห้องไม่ใช่นะคะ ดังนั้นแน่นอนวันที่คือวันที่ที่นักเรียนเรียน เรื่องคือเรื่องของทรัพยากรเขียนด้วย เพื่อนักเรียนจะได้ ย้ำเตือนแล้วก็จำง่ายๆ แล้วก็แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ เป็นทรัพยากรธรรมชาติกับทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็วาดภาพในส่วนทางด้านซ้ายมือเป็นทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมนักเรียนก็วาดภาพ นักเรียนวาดภาพอะไรก็ต้องเขียนรายละเอียดของภาพที่นักเรียนวาดด้วย เช่น ตัวอย่างของคุณครู คุณครูวาดต้นไม้ คุณครูก็จะเขียนว่ามีต้นไม้ ก้อนหิน ดูให้เป็นก้อนหินนะนักเรียน คุณครูก็จะเขียนว่าก้อนหิน ดวงอาทิตย์ ก็เขียนว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ก็เขียนว่าดวงจันทร์ ส่วนซีกขวามือจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้น คุณครูก็วาดขวดน้ำ อะไรก็เขียนว่าขวดน้ำด้วย มีเสื้อก็เขียนว่าเสื้อ วาดถังก็เขียนว่าถัง วาดแก้วน้ำก็เขียนแก้วน้ำ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่าง นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ทำได้ง่ายขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะ เป็นตัวอย่างนะ เน้นว่ามันเป็นแค่ตัวอย่างอาจจะนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ ก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูสไลด์ต้นได้นะคะ แล้วก็ลองกลับมาทำใบงานดูนะคะ ก็อย่าลืมทำงานเสร็จให้เสร็จภายในชั่วโมง แล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะคะ ในวิชาสังคมของคุณครูน้ำทิพย์นะคะ อย่าไปส่งในวิชาประวัติศาสตร์ อย่าไปส่งในวิชาอื่นนะคะ เดี๋ยวเวลาตรวจจะได้หางานเจอกันนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนที่เรียนนะคะใน ระบบของเรียนใน YouTube นะคะ ขอให้เรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำงานส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ